เป็นไงแล้วลุง คันมั่วตัวหมดเลย เออไง
นี่กลับเนี่ย
เอายังไง นี่อันนี้ก็พันโน่น ยอดไม้โน่น เอาไงเอาออกไหม <laughs>
อีกแล้ว
เหรอ เอาได้ไหม นี่นี่ครั้งแรกครั้งแรกของการเฟี้ยงเบ็ด เป็นแบบนี้ครับ เอา เอาอีกแล้ว ติดป่าหรือเปล่านาวิทย์อ่ะ มีป่าเปล่า โอ้ยมีปลาสรุปแล้วมีปลาเอาเอาติดหญ้าแล้วอุ้ย ระวังรถระวังรถ ชอบชอบใจใหญ่เลย มามาแล้วตัวแรกของลุงปลาอะไรอะลุง ปลาอะไรวะเนี่ยลุง
สังวาส
ลูก สังกวาดโอเค